สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงการฝึกทำสมาธิ ว่าทำไมการฝึกสมาธินั้น จึงสามารถช่วยสร้างและพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ได้ หรือที่เรียกว่า emotional intelligence EQ นั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการฝึกทำสมาธินั้น มีหลายเทคนิคมากๆ หลายรูปแบบ หลายสไตล์มากๆ แล้วแต่วัตถุประสงค์ แล้วแต่ประเพณีความเชื่อว่ากันไป แต่สำหรับคลิปวันนี้ ผมจะพูดถึงและหมายถึงการฝึกทำสมาธิที่เน้นเป็นผู้รู้ ผู้คอยดู ผู้คอยสังเกตตามความจริงตามที่มันเป็น เสมือนกับว่าเรามีไฟฉายที่ส่องไฟดูความจริงอยู่ ดูประสบการณ์ตนเองตามที่มันเกิดขึ้นในแต่ละขณะนะครับ พูดได้ง่ายนี่คือการทำสมาธิที่เน้นการเจริญวิปัสสนานั่นเองลองคิดตามดูนะครับ สมมติว่าคุณมีสถานที่ที่เหมาะแก่การฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ห้องรับแขก ห้องพระห้องนอนอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณก็นั่งลงหลับตาเริ่มฝึกทำสมาธิ โดยเริ่มต้น step 1กำหนดจิตกำหนดใจโฟกัสที่ลมหายใจตนเอง เช่นกำหนดที่หน้าท้องตามการยุบหนอพองหนอ ความเคลื่อนไหวของหน้าท้องตามลมหายใจ หรือไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสที่ปลายจมูกเพื่อโฟกัสถึงความรู้สึกที่เราจะสัมผัสได้ตามจังหวะที่ลมเข้าออกปลายจมูกเวลาเราหายใจเข้าหายใจออกนะครับโฟกัสจุดนี้ก่อน สักพักจะเกิดอะไรขึ้น สักพักเราจะพบว่าใจเราแกว่งคิดตลอดเวลา แกว่งไปคิดถึงเรื่องนู่นนี่นั่น แกว่งไปคิดถึงเรื่องในอนาคตหรืออดีต ฟุ้งซ่านพูดง่ายๆเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังคิดอยู่ ก็ให้ตระหนักเห็นส่องเห็นถึงสิ่งนั้น ให้รู้ตัวว่าเรากำลังคิดอยู่ แล้วดึงใจกลับมาโฟกัสที่ลมหายใจเช่นเดิม เมื่อหลุดอีกก็ดึงกลับมา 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 สักพักจะเกิดอะไรขึ้น สักพักเราจะเริ่มเห็นว่าในบางโมเมนต์ที่เราไม่ทันมัน ไอ้ความคิดเนี้ยที่ฟุ้งซ่านเนี่ยกลายเป็นเนื้อเรื่องที่เล่าถึงคนคนนั้นที่เราไม่ชอบ เล่าถึงลูกสะใภ้ที่เขากระทำไม่ดีกับลูกชายเรา เล่าถึงเพื่อนร่วมงานที่เขาแกล้งคนอื่นหรือแซงคนอื่นหรือประจบเจ้านายสมมติที่เราไม่ชอบนะจนกลายเป็นความรู้สึกไม่พอใจ ความรู้สึกลบหรืออารมณ์ลบ เราจะพบนะครับว่าไอ้กระบวนการเนี้ย กระบวนการของความคิดที่ก่อตัวเป็นเนื้อเรื่องเรื่องเล่าจนก่อตัวกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ในแง่หนึ่งมันมักมาในรูปแบบของการตัดสินตลอดเวลา ที่ตัดสินว่าฉันชอบเราชอบหรือเราไม่ชอบ ที่ตัดสินว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดี ที่ตัดสินว่าเขาควรทำอย่างนั้น คุณควรทำอย่างนี้ เราควรทำอย่างนั้น เราไม่ควรทำแบบนี้ ที่คอยตัดสินว่า เรา เป็นเจ้าของสิ่งนั้น เราไม่เป็นเจ้าของสิ่งนี้ นี่คือของเราเนี่ยลูกสะใภ้เนี่ยเขามาทำร้ายลูกของเราสมมติเห็นไหมฮะ แล้วคุณก็จะพบว่าหากคุณเน้นการเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนะครับ ในกรณีตัวอย่างนี้คุณก็ต้องรู้แล้วว่าคุณคิดฟุ้งซ่าน คุณเกิดอารมณ์ลบ แล้วคุณจะเห็นทันถึงกระบวนการตัดสินและความฟุ้งซ่านของใจ สักพักหนึ่งคุณจะเกิดความเข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ในแง่หนึ่งเรานั่งอยู่ในห้องเนี้ย ซึ่งปลอดภัยดี ผ่อนคลายดี แต่ใจเราเกิดความทุกข์แล้ว เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกลบแล้ว เพราะเราเผลอหลงเชื่อตามกระแสของความคิดเนื้อเรื่องและอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นเราจะเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะความจริงตามที่มันเป็น เพราะในความเป็นจริงคุณนั่งอยู่ในห้องอย่างปลอดภัยอยู่ฝึกฝนอยู่ แต่มันเกิดขึ้น เพราะตัวเราเองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา เราจะเข้าใจว่าเราไม่ใช่ความคิดตนเอง เราจะเข้าใจว่าเราไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกตนเอง เราจะเริ่มมีการถ่อมตนมากขึ้น เพราะเราจะรู้ว่า โอ้ ที่เราทำให้ตนเองเกิดความทุกข์ เราก็มักจะไปว่าเขาต้องการเถียงเขาต่ออีก นอกจากตัวเองทุกข์แล้ว ต้องการครอบครองเขา ต้องการเอาชนะเขา ต้องการเถียงเขา ทำให้คนอื่นเกิดความทุกข์ไปด้วย นี่คือตัวอย่าง ดังนั้นเราจะเข้าใจว่าความทุกข์นั้นเกิดจากตัวเราเป็นผู้สร้าง เมื่อเราเข้าใจกลไกนี้ในตัวเอง เราจึงจะเข้าใจกลไกนี้ในผู้อื่นด้วยเช่นกัน เราจึงจะมีการถ่อมตนลง ที่จะเห็นเข้าใจถึงความทุกข์ในผู้อื่นด้วยเช่นกัน และจึงมีแนวโน้มสูงมากขึ้นที่จะพร้อมที่จะให้อภัยผู้อื่น พร้อมที่จะดึงพลังความเมตตากรุณาขึ้นมา เพราะเราปรารถนาให้ตนเองและผู้อื่นพ้นจากความทุกข์และมีความสุข นอกจากนี้มันจะช่วยสร้างและพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เพราะอะไรครับ เพราะในจังหวะที่คุณฝึกสมาธิอยู่นั้น คุณไม่ได้ลุกไปไหน แล้วเมื่อคุณเจอความคิดลบของตนเอง หรืออารมณ์ความรู้สึกลบของตัวเอง คุณต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะคุณกำลังฝึกฝนอยู่ คุณต้องสำรวจมันให้เป็นและอยู่กับมันให้ได้ เห็นไหมฮะ และเมื่อคุณอยู่กับมัน คุณจึงอะไร พบว่า คุณไม่วิ่งหนีมัน คุณพร้อมที่จะอยู่และสำรวจและดูมันเฉยๆ สักพักมันจะเริ่มอ่อนตัวลงกระแสนี้จะเริ่มย่อยสลายหรือเปลี่ยนแปลงไป เพียงเพราะเราเฝ้าสังเกตดูโดยไม่โต้ตอบโต้เถียงโดยไม่ตัดสินมันต่อ สิ่งนี้เพิ่มความอดทนครับ สิ่งนี้เพิ่มความใจเย็นครับ สิ่งนี้ช่วยให้เรามีแนวโน้มสูงขึ้น ที่จะอดทนใจเย็นและให้อภัยผู้อื่นให้อภัยตนเอง จึงเกิดการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ความรู้สึก นอกจากนี้หากฝึกไปเรื่อย เราจะเข้าใจว่านี่แหละ คือ การที่เราไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง เพราะเรามัวแต่หลงเชื่อตามสิ่งที่ใจกุขึ้นมา หลงเชื่อตามความคิดหรือเนื้อเรื่องและ concept ต่างๆ ที่เราเผลอเชื่อว่าเป็นความจริง เราจึง ไม่ได้เห็นความจริงตามที่มันเป็น เราจึงเหมือนกับ บิดความจริงจากสิ่งที่มันเป็น ให้เป็นไปตามที่ใจเราเชื่อถืออยู่ในตอนนั้นผ่านความคิดเห็นไหมฮะ เราจึงจะค่อยๆแยกตัวเองออกมาจากความคิดได้มากขึ้นทีนิดทีน้อย นี่แหละครับคือการเจริญสติปัญญา นะครับ แล้วจากจุดนี้เราจะเริ่มเห็นแพทเทิร์น ว่าเรามักจะคิดในทางตัดสินแบบเนี้ย สมมตินึกถึงลูกสะใภ้หรือสมมตินึกถึงเพื่อนร่วมงานที่เราไม่ชอบขี้หน้าเขา เพราะเรามองว่าเขาประจบสอพลอเจ้านายสมมติหรือนึกถึงเพื่อนร่วมงานที่เขานินทาเราเรารู้สึกไม่ดีที่เราโดนนินทา สมมติ เราจะเห็นแพทเทิร์นของวิธีการคิดเดิมๆ เราจะเห็นว่ามันมาจากความเคยชินในวิธีการคิดตีความให้ความหมายทัศนคติและความเชื่อ แล้วเราจะรู้ว่าเราไม่ใช่ความคิด เราไม่ใช่ความเชื่อ เราไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดจาก กระบวนการความเคยชิน ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องหลงเชื่อตามมัน และเราสามารถที่จะสำรวจมันได้อย่างแท้จริง ดูซิไอ้วิธีคิดเนี้ย มันเกิดประโยชน์แก่ตนเองหรือเปล่า มีพลังหรือเปล่า มันสอดคล้องหรือใกล้เคียงความจริงตามที่มันเป็นหรือเปล่า มันทำให้เราเกิดทุกข์หรือเปล่า หรือมันทำให้เราพ้นทุกข์ หรือมันทำให้เรามีความสุขหรือเปล่า หรือมันทำให้เรา เมื่อมีความสุขอยู่ดีก็โอ้ดับเลย เพราะทำให้เราทุกข์ใจแทนนะฮะ เราจึงจะค่อยๆสามารถ เปลี่ยนความเชื่อที่จำกัดตนเองได้อยู่ เห็นลิงก์นี้ไหมครับ เห็นลิงก์นี้กับคลิปอื่นๆที่ผมพยายามพูดไหมฮะ เกี่ยวกับวิธีการคิดและความเชื่อของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการคิดที่มีพลัง วิธีการคิดที่เกิดประโยชน์และความเชื่อที่เรามี หรือเหตุผลในทางจิตวิทยาของการคิดวนเมื่อคลิปก่อนไม่สัก 2-3 คลิปที่แล้ว นี่ครับคือเหตุผลเล็กๆน้อยๆที่อธิบายว่าทำไมการฝึกทำสมาธิจึงช่วยให้เราพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ความรู้สึก เราจะพบว่าความทุกข์ของเราเกิดจากตัวเราเองใจเราเองที่คอยคิดตัดสินตลอดเวลาชอบไม่ชอบดีไม่ดีเป็นของฉันไม่ใช่ของฉันเป็นของกูไม่ใช่ของกู เราคิดอยากเอาชนะ อยาก ถูกอะไรก็ว่าไป ผมยืมคำคอนเซปต์นี้จากพระอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งผมได้โอกาสเรียนฝึกสมาธิในรูปแบบวิปัสสนาจากท่านนะครับ ชื่อยุทธธรรมโม พระอาจารย์ยุทธธรรมโม ท่านก็มีช่อง YouTube และมีคำอธิบาย หลักการเพิ่มเติม หากสนใจ ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วย และเป็นกำลังใจให้ลองฝึกตนฝึกใจต่อไป ลองสังเกตตนเองดู เราจะพบว่าแม้มีอารมณ์ความรู้สึกลบ แต่คุณก็ยังโอเค คุณยังปลอดภัยอยู่ คุณไม่ตาย คุณมีพลัง คุณ in control อย่างแท้จริง สวัสดีครับ